อัปเดตข่าวสารล่าสุด 7 มิถุนายน 2565 เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกี่รายการ กดเงินสดได้หรือไม่ 400 ถึง 500 ยังได้รับอยู่ไหม ฟังรายละเอียดในคลิป สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องมาอัปเดตข้อมูลข่าวสาร มาแจ้งข่าวสาร สิทธิประโยชน์ต่างๆ การเยียวยาต่างๆ จากทางรัฐบาล ซึ่งข่าวสารในวันนี้นะคะ จะเป็นข่าวดีของพ่อแม่พี่น้องกลุ่มไหน เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารพร้อมๆ กันค่ะ แต่ก่อนไปรับฟังข่าวสารดีๆ นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะคะ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อเปิดรับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆ วันด้วยนะคะ สำหรับรายการเงินเข้าเดือนมิถุนายน 2565 มีดังนี้ วันที่ 1 มิถุนายน 2565 รับเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่เข้าไม่สามารถถอนเป็นเงินสดได้และไม่สะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่ วงเงินซื้อสินค้า 200 ถึง 300 บาทต่อเดือน ส่วนลดค่าซื้อก๊าซหุงต้ม 100 บาทต่อ 3 เดือน เมษายนถึงมิถุนายน ค่าใช้จ่ายในการเดินทางประกอบด้วยค่ารถโดยสาร บขส. 500 บาท ค่าโดยสารรถไฟ 500 บาท ค่าโดยสารรถไฟฟ้าและ ขสมก. 500 บาท รายการนี้สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่อาศัยอยู่ในเขต กทม. และปริมณฑลเท่านั้น และวันที่ 15 มิถุนายน 2565 เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้านะคะ สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ ได้แก่เงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อย ที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ 50 ถึง 100 บาทต่อเดือน ผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ตั้งแต่ตุลาคม 2564 ถึงกรกฎาคม 2565 จะได้รับเงินเข้าบัตรในเดือนเมษายน ถึงกันยายน 2565 และในวันที่ 18 มิถุนายน 2565 เงินบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่เข้า สามารถกดเป็นเงินสดได้ และสะสมในเดือนถัดไปได้ คือเงินคืนค่าไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 315 บาท เงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาทต่อครัวเรือนต่อเดือน สำหรับผู้ถือบัตรที่ใช้น้ำประปาไม่เกิน 315 บาทต่อเดือน จะได้รับเงินคืนค่าน้ำประปาไม่เกิน 100 บาท ส่วนที่เกินนะคะ ผู้ถือบัตรต้องเป็นผู้ชำระเอง และในวันที่ 22 มิถุนายน 2565 เงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ สามารถกดเป็นเงินสดได้และสะสมในเดือนถัดไปได้ คือเงินเบี้ยเพิ่มความพิการ 200 บาท สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีบัตรประจำตัวคนพิการ และได้รับเงินเบี้ยความพิการ และนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดนะคะ ที่ทางช่องนำมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันค่ะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ในทุกๆวัน สำหรับคลิปนี้ทางช่องต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ